จัดให้ตามคำขอเลยครับผมชานมไต้หวันสูตร ห้า ลิตร เคล็ดลับอยู่ที่ผงนี้เลยนะครับ สูตรนี้พี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่ามีรสชาติที่หอมติดปากก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ใครยังไม่กดติดตามพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผมสูตรนี้เป็นสูตร ห้า ลิตรนะครับ แต่ว่าพี่บิ๊กจะทำครึ่งนึงก็คือ สองจุดห้า ลิตรนะครับ ใครจะทำ ห้า ลิตรก็คูณ สอง ของปริมาณเข้าไปได้เลยนะครับผม ใส่น้ำสะอาดลงไป สองจุดห้า ลิตรครับ จากนั้นก็รอน้ำเดือดจัดเลยนะครับ เมื่อเดือดจัดแล้วปิดเตาลงได้เลย พี่บิ๊กจะใช้ใบชาแดงอัดสำของชาตามือนะครับผมที่เขียนว่าใช้สำหรับชานมไข่มุกนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม จากนั้นก็คนให้ใบชาตกลงไปข้างล่างนะครับ ผมปิดฝาหม้อไว้ เราจะอบชาไว้แบบนี้ สิบ นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมากรองเอาน้ำชาได้เลยครับผม ถุงกรองชาให้แช่น้ำร้อนก่อนนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วก็ล้างด้วยน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งนะครับ ยกถุงขึ้นสูงๆหน่อยนะครับ ผมให้อากาศผ่านได้นะครับ กลิ่นชาก็จะหอมมากๆเลยครับผม ชักกลับไปกลับมาแบบนี้ สี่ถึงห้า รอบได้เลยครับ จากนั้นก็บีบน้ำชาออกมาไม่ต้องบีบแรงจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวชาจะฝาดหรือเข้มมากเกินไปครับผม เราจะชั่งเอาเบสน้ำชานะครับ สองพันหนึ่งร้อย กรัมครับ เคล็ดลับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ ใส่หัวนมผงดีมี่ลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับผม เพิ่มความมันด้วยคอฟฟี่เมท หนึ่งร้อย กรัม น้ำตาลอ้อยหรือที่เรียกติดปากว่าน้ำตาลทรายแดงนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมครับผม เกลือป่น สาม กรัมจากนั้นก็คนให้ทุกอย่างละลายดีเลยนะครับ ใส่นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้ากระป๋องหรือว่าอยู่หน้าถุงนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ กรัม ตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่น สองร้อย กรัมครับผม คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับ ก็จะได้แล้วชานมไต้หวันของเรานะครับ ยิ่งชักชาไปมาเนี่ยยิ่งทำให้ชาหอมมากๆเลยครับทุกคน พักให้อุ่นตัวก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำมากรอกใส่ขวดนะครับ ใครจะใส่เม็ดไข่มุกเข้าไปด้วยก็ได้เช่นกันครับ ชงใส่เหยือก ชงใส่โหล ชงใส่ขวดได้หมดเลยครับ สูตรนี้พี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่าจะมีความเข้มแล้วก็ความหอมที่กลมกล่อมติดปากมากเลยครับทุกคน พี่บิ๊กยังมีอีกหลายสูตรที่จะมาแจกกันนะครับ ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาแจกอีกหลายเมนูเลยครับ สวัสดีครับ